เฮ็ดหนังใส่ปีใหม่ติ เออ นี่หนังสุดยอดเลยเลยนี่
หาก่อน
แล้วเอามาให้ซื่อๆแม่นบ่
ถือจังได๋130 บาท
เออ
ผมก็อร่อยอยู่
ร้อยเดียวนะว่าที่เรียกว่าร้อยเดียวบัด มันว่า130 บาทเนาะ จ่ายเงินเขาจะไว้แล้ววังนี้
130 บาท ได้งัวตั้งมาโตหนึ่ง
เขากินเขาซื้อมา
เอาหรือแม่
ให้เอา300เราแกมาส่งดอก
เอา 30 บาทได้งัวโตหนึ่งเลย
มันเอาไปเอากัน งวดตัว30 บาท
กำลังสิ เฮ็ดเอ็น หนังตากแห้ง กันจ้า
คิดแต่ว่าได้หางเนาะแน่เนาะ ได้หางมาได้งามครับพี่น้อง
เฮ้ย เอาว่าหางกินก่อนนี่
แม่น
โอ้ยหมูกับพ่อแห้ง กินหลายเกินแล้ว
แม่นอยู่ว่ากันว่านี่มันต้องได้ครบชุดเด้ แต่กี้เฮาขาขายเขาขายยังกัน
ฮะ
ก็ยังได้หางพร้อมเนาะ หางมาตรงมานำกันกับอันนี้เลย ขวดเรา
ต้มก่อนกินก่อนก็ได้ตัวเนี่ย
ต้มกัน รังไฟต้มแล้ว
ว่า
ก็สิพอแล้ว มันต้องมีเนื้อเหลี่ยมเกาะไว้เนาะ ตอกเกาะไว้ซะแล้ว
ธรรมดาเขาก็หอยหอยหอย
เออเออแม่น
ปั๊บ ตัดแหกพวกพวก
มันอยู่หางมาตอกลัก ตอกจับเอาเลย
ต้มเด็กก่อนนะ
จับก็ได้ผมจับให้เจ้าเจ้าแหก
ผู้หนึ่งจับผู้หนึ่งปาดเตะเก้าน่ะ
ผมบ่ต้ม
ธรรมดามันได้
ว้าเราดอนโพด
บ่จงตาพูดได้เนาะ
เอาเลยพ่อได้ต้ม เราไฟ
<laughs>
เจ้าก็ดึงหนังกลางแปลงได้ต่อได้
เอายกเตาซะกัน
เนาะ
ยกไปตั้งออกซะแล้วก็บ่โดนดอกกันบ่หลายปานใด คือจังหน่อยๆเนาะเฮาขาคือจังพับบักใหญ่เนาะ
มันเป็นเครื่องโตนติ
นั่นว่ะ ก็จะถอดกันนี่ ถอด มันหนาตรง บ่เฮ็ดตอนหนาครับปานใดดอก แต่ว่าสิคันน้อยหลายมันหดมันหันเข้ากันเนี่ย มันหันเข้ากันเฮาจี้ทุบบ่หมดโอ้ตัวนี้หนาดีนะได้บ่ นี่ไง โอ้ตัวนี้มันเป็นตะต้มขูดดีน้องนะ ตัวนี้ขูดบ่
เอาลงนี่เลยก็ได้ ลอง
นี่หนากันอยู่ บ่เป็นได้หนา เฮ้ยหนาดีแท้เนี่ย
ยังว่าอยู่
มันก็ขูด เนี่ยมันหนาดีไหมคันตาก็บ่แห้งนี่นี่ เนาะ
อยู่ความมันหมานั่นล่ะ
ถ้าขูดมันก็เออให้ยองกันน่ะถ้าเทียบจะ มันก็อื่นเฮ็ดกินนำอยู่ดอก ว่าหนังหนาดีอีหลีงวดนี้ ปีใหม่มามันคิดอีน้องคน บ่นี่เรามาเฮ็ดขายอยู่แต่ว่าเราบ่เฮ็ดตอนใหญ่ดอก ถ้าเขาเฮ็ดขายไปถึง3-4ตอนนี่ก็10 บาทเนาะน้อยๆเนาะ
นั่นแหล้ว
นั่นน่ะนี่คือยัง เอายาวอยู่นะมัน เหยียบเหยียบไปดอกว่า น่า ถูกเรียกแล้วเด้อขางัวแล้วนี่เบิ่งแน่นี่ไป
ลมงัวเลยเห็นปะ
ลมงัวเด้ถือลอตเตอรี่
ลมงัว638ลมงัว864โอ้ยก็บ่สุกใส่ให้เนาะยาวกูก็ได้ แต้มเดียวหนึงไหม ไอ้คนได้เฮตาจ้าก็บ่เป็น
บ้านเลขที่เฮาออก ดูเลยตะกี้ แป๊บๆ64เดียวเด้ ตัวนึงบอกเด็กก็จะไปซื้อ64ซื้อ65นั่นแม่นว่าไปออกหกขายดีกว่า
มันโดนจังหวะนี่
แม่นดี
เรียนนั่นนี่ว่า64เนาะ ฝันเกี่ยวเงี้ยนี่เมื่อคืน ตื่นมาเลยแต่ว่าข่อยบ่มัก มา6 5 6นั่นไป